ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่าในนิวเคลียสเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็คือนิวในนิวเคลียสเนี่ยมันจะต้องมีโปรตอนแล้วก็นิวตรอนอยู่ จากสิ่งที่เราได้ศึกษามาก่อนหน้านี้นะครับทีนี้มันมีคำถามก็คือว่าเฮ้ยโปรตอนเนี่ยมันเป็นประจุบวก นะครับแล้วนิวตรอนเนี่ยมันไม่มีประจุ นี่ก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่าประจุบวกนะ ถ้ามันอยู่ใกล้ประจุบวกเนี่ยมันจะต้องมีแรงที่มันผลักกัน นะครับมันจะต้องมีแรงผลักกันตามกฎของคุณคูลอมเนาะมันจะมีแรงคือ F เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง ยิ่ง R น้อยเท่าไหร่เนี่ย F มันก็ยิ่งเยอะเท่านั้น ตอนนี้ประจุบวกนี่มันไปอัด อยู่ในนิวเคลียสนะครับมันไปอัดอยู่ในนิวเคลียสและอัดแน่นมากเลยเพราะนิวเคลียสมันเล็กถูกไหมนะครับไอระยะห่างตรงนี้มันน้อยมากๆเลย คำถามก็คือว่าทำไมมันไม่ ผลักกัน หรือทำไมมันอยู่ได้ นะครับทำไมมันไม่ผลักกันหรือทำไมมันอยู่ได้เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องมาแบบทำให้มันแบบอยู่ตรงนี้ได้ ก็คือมันจะต้องมีแรงอะไรบางอย่างนะครับที่มันมาดึงมันเข้าไปไว้เพื่อให้มันต้านแรงที่มันผลักกันที่เกิดจากแรงทางไฟฟ้าอันนี้แรงทางไฟฟ้า อันนี้แรงทางไฟฟ้านะครับต้องมีแรงอะไรบางอย่างตรงนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็แบบศึกษานู่นศึกษานี่นะครับแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแรงในทางธรรมชาติเนี่ยมันมีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับที่มันเป็นแรงที่พอมันมีมวลปุ๊บมันก็ดึงดูดกันเลย แล้วมันก็มีแรงไฟฟ้าแรงหลายๆอย่างที่เป็นแรงพื้นฐานนะครับมีอีกแรงหนึ่งที่เรายังไม่ได้เรียนกันเขาบอกว่ามันคือแรงนิวเคลียร์นี่แหละ แรงนิวเคลียร์ แรงนิวเคลียร์ เฮ้ยแล้วแรงนิวเคลียร์เนี่ยมันเกิดจากอะไรเขาก็ไปหาว่าแรงเนี่ยมันต้องมีแน่ๆเลยนะครับแล้วมันเกิดจากอะไร เราก็เลยมาดูกันว่าการเกิดปฏิกิริยา ทางนิวเคลียร์เนี่ยนะครับมันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดเราดูกัน <coughs> ถึง มวลต่างๆถ้าเกิดเรามี ตัว ดิวเทเรียมนะครับดิวเทเรียมหรือดิวเทรอนก็ได้เนาะบวกกับแกมมาเข้าไป คือให้รังสีแกมมาเข้าไปตรงนี้เนาะมันจะได้ ตัวนิวตรอนออกมาตัวหนึ่ง แล้วมันก็จะได้ ตัวไฮโดรเจนธรรมดา คราวนี้พอเราเอามวลของไอเนี่ย นะครับมวลของไอฝั่งเนี้ยมันคือประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่ง ยู มวลตรงนี้คือประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่ง U นะครับ มวลฝั่งนี้เนี่ย อันนี้มัน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง U ไอ้ที่เราบอกว่ามันคือ U หนึ่งเนี่ย จริงๆมันเป็นค่าประมาณ แต่ว่ามีทศนิยมเยอะมากเลยหลังจาก U จริงๆแล้ว ถ้าเกิดเราคิดกันแบบละเอียดละเอียดจริงๆอ่ะ อันนี้มันคือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง U แล้วก็อันเนี้ยมันก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง U เฮ้ย อยู่ดีๆเนี่ยนะครับ มันมีมวลเพิ่มขึ้นมาจากอันนี้ อยู่ดีๆมันมีมวลเพิ่มขึ้นมาจากอันนี้ หรือถ้าเกิดเรากลับสมการกัน คือจากอันนี้กลายมาเป็นอันนี้ อยู่ดีๆมวลมันหายไป มวลมันหายไปไม่ได้ จริงๆแล้วก่อนหน้าที่เราเรียนมา เขาก็เลยคิดไปคิดมา เลยนึกขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วเรามีสมการ E เนาะเท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง คือมวลเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ มวลน่ะสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ มีพลังงานก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นมวลได้ ไอ้มวลที่มันหายไปเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน แล้วพลังงานส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่มันสามารถที่จะทำที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันคือพลังงานที่เกิดจากแรงนิวเคลียร์ ก็คือพลังงานเนี่ยมันทำให้เกิดแรงอันนี้นะครับ เพราะเราลองมาดูเอ๊ะแล้วแรงมันเกี่ยวกับอะไรกับพลังงาน อย่างนี้ คือสมมุติเราอยู่บนโลก แล้วเราอยู่บนที่สูง เรามีพลังงานศักย์โน้มถ่วง ใช่ไหมนี่ไง นี่คือพลังงานนะครับ พลังงานศักย์โน้มถ่วงทำให้เกิดแรงที่มันดึงตัวเราลงไปยังโลกนะครับ พลังงานทางไฟฟ้าก็มีพลังงานศักย์ทางไฟฟ้านะครับ ไอ้แรงที่มันเกิดจากแรงนิวเคลียร์เนี่ย คือถ้ามันมันมาอยู่ใกล้กันเนี่ย แล้วมันมีแรงที่ดึงต่อกันเนี่ย ก็เกิดจากพลังงานใช่ไหมเกิดจากพลังงานที่เกิดจากมวลที่มันหายไปตรงนี้นั่นแหละ นี่เขาก็เลยอธิบายตรงนี้ได้แล้วว่ามันเกิดแรงนิวเคลียร์ที่เกิดจากพลังงานที่มันเอามวลที่มันหายไปนะครับ คือมวลเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน แล้วมันกลายเป็นพลังงานที่มันดึงกันตรงนี้ไว้ทำให้ประจุนะที่มันเป็นประจุบวกที่มันอัดกันแน่นเนี่ยมันสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่คือแรงทางนิวเคลียร์แล้วก็พลังงานที่มันเกิดขึ้น เราเรียกพลังงานที่มันเกิดขึ้นนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของมวลเนี่ยนะครับที่มันไปช่วยยึดเหนี่ยวไอตัวนิวเคลียสเนี่ยว่า binding energy binding energy binding energy นะครับ และจากการคำนวณเนี่ยนะครับเราจะได้ว่า binding energy เนี่ยนะครับมันจะเท่ากับมวลที่มันหายไปถูกไหมเท่ากับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด คูณกับเอ่อ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ เมกะ อิเล็กตรอนโวลต์ คูณกับ เดลต้า M โดยที่เดลต้า M อันเนี้ยหน่วยเป็น U คือ หนึ่ง U อ่ะ มวล หนึ่ง U อ่ะมันจะให้พลังงานเท่ากับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ มวลที่หายไปหรือมวลที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง U จริงๆต้องหายไปถึงจะเพิ่มพลังงานถูกไหม เอ่อมวลที่หายไป หนึ่ง U จะได้พลังงานเข้ามา เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับมันกลายเป็น binding energy เนี่ยไป binding energy ทีนี้ ยิ่งอะตอมเออยิ่งยิ่งยิ่งนิวเคลียสของอะตอมที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็น่าจะต้องมี binding energy ที่มันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าประจุมันเยอะใช่ไหมประจุมันเยอะมันก็ต้องมีแรงเยอะใช่ไหมครับเขาก็กะว่าถ้าเกิดเราวาด binding energy วาดกราฟนะกับ binding energy กับเลขมวล มันจะต้องมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ แต่พอวัดปุ๊บเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นพอวัดปุ๊บเนี่ยมันเป็นรูปแบบประมาณอย่างนี้ มันเป็นยื้ออย่างนี้ เฮ้ยก็เกิดการงงว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้น ไปมาพอศึกษาปุ๊บเขาก็เลยสรุปได้นะครับว่าไอ้ binding energy หรือแรงนิวเคลียร์เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันอยู่ใกล้กันมากๆเลย มันอยู่ใกล้กันมากๆเลยนะครับคือประจุหรือมวลมันต้องอยู่ใกล้กันมากๆเลยมันถึงจะเกิดแรงทางนิวเคลียร์ ใกล้ขนาดไหนคืออย่างนี้สมมุติว่านี่เป็นนิวเคลียส แล้วเนี่ยก็เป็นโปรตอนที่เรียงอยู่ในนิวเคลียสนะครับ มีเยอะเลยถูกไหม มันเกิดขึ้นเฉพาะอันที่มันติดกันเท่านั้น มันไม่มีแรงทางนิวเคลียร์ระหว่างอันนี้กับอันนี้ มันต้องใกล้กันขนาดนั้นมันถึงติดกัน และแรงเนี่ยมันเยอะมากเลย นึกออกไหมเพราะว่าเนี่ยแรงทางไฟฟ้าเนี่ยมันก็เยอะที่มันผลักกัน มันก็เลยต้องใกล้กันอย่างพี่เอามือไปแตะกระดานเนี่ย มือแตะกระดานไม่มีแรงทางนิวเคลียร์เพราะถ้ามีนะพี่จะดึงมือพี่ออกมาจากกระดานไม่ได้เลยมันแบบมันต้องใกล้กันขนาดอยู่ในนิวเคลียสยังต้องใกล้กันขนาดที่มันต้องติดกัน นะครับ เออเขาก็เลยได้กราฟอันนี้ออกมาแล้วอธิบายได้ ทีนี้พออย่างนั้นปุ๊บเขาก็เลยศึกษาต่อแล้วก็วาดกราฟอีกอันหนึ่งคือ binding energy นะครับหารด้วย เอ่อตัว A นี่แหละ binding energy หารด้วยตัว A คือจำนวนนิวคลีออนแล้วตรงนี้ A มันจะได้กราฟเป็นแบบนี้นะครับจึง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 แล้วก็จึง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 อย่างนี้ ไอ้ตรงที่ binding energy เยอะเมื่อเทียบกับ A อะธาตุนั้นจะเสถียร ไฮโดรเจนนะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วฮีเลียมมาอยู่ตรงนี้ฮีเลียมเป็นธาตุที่เสถียรเนาะเป็นก๊าซเฉื่อยเนี่ยนะครับแล้วก็เหล็กเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เหล็ก เนี่ย อันไหนที่มี binding energy หารด้วยจำนวนนิวคลีออนหรือตัวมวลเนี่ยเยอะเนี่ยแสดงว่าธาตุนั้นมันเป็นธาตุที่ที่เสถียรนะครับธาตุนั้นเป็นธาตุที่เสถียร แล้วอย่าลืมนะแรงทางนิวเคลียร์เนี่ยมันต้องเป็นอันที่มันอยู่ติดกันมากๆเลยไม่งั้นมันจะเอ่อไม่มีแรงต่อกัน คำนวณออกมาแล้วมันถึงจะวาดกราฟที่ถูกต้องได้ โอเคเนอะนะครับ โอเค อันต่อไปคือเรากำลังจะพูดถึงปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์ ปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์ก็คือมันเกิดในนิวเคลียสอะ ปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ยเกิดจากการ การเปลี่ยนแปลงของอิเล็กตรอนคืออิเล็กตรอนมันมามันมาดึงดูดกันนึกออกไหมครับแต่ปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์เนี่ยมันเกิดในนิวเคลียสนะครับ มันมีคุณสมบัติของปฏิกิริยานิวเคลียร์ กิริยา นิวเคลียร์ คือเกิดในนิวเคลียสเนี่ยนะครับข้อหนึ่งเนาะก็คือเกิดในนิวเคลียส เกิดในนิวเคลียส อันที่สองนะครับเรารู้กันไปแล้วนะผลรวม ของ เลขมวล แล้วก็เลขอะตอม นะครับผลรวมของเลขมวลและเลขอะตอมเนี่ยนะครับจะต้องเท่ากันนะครับเท่ากันทั้งสองข้าง นะครับจะต้องเท่ากันทั้งสองข้างอ้าวอันเนี้ยเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไม่เท่ากันเลย อันเนี้ยคือเดลต้า M เนี่ย น้อยมากนะครับ น้อยมากมีแต่น้อยมากปฏิกิริยานิวเคลียร์ไม่มีแบบหายไป หนึ่ง ยู อย่างเงี้ย เยอะมากเลยนะ หนึ่ง ยู เนี่ยหายไป หนึ่ง ยู เยอะมากเลยนะครับเดลต้าเดลต้า M เนี่ยน้อยมาก เลขมวลกับเลขอะตอมเนี่ยเป็นค่าประมาณให้เป็นเลขกลมๆเนาะนะครับ อันที่สามนะ <coughs> มันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราใส่อัลฟาเราใส่เบต้าอะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ยนะครับมันไปชนกับนิวเคลียส นะครับมันไปชนกับนิวเคลียสมันเป็นการเพิ่มพลังงานให้มันหรือมันแตกออกมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นการชนแบบยืดหยุ่น คือไม่สูญเสียพลังงาน นะครับมันจะไม่สูญเสียพลังงานปฏิกิริยานิวเคลียร์จะต้องเป็นการชนแบบยืดหยุ่นมันจะไม่มีการสูญเสียพลังงานไปเลยนะครับ เนาะนะครับ โอเคเนาะแล้วประโยชน์ของปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างอันแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างปฏิกิริยานิวเคลียร์นะประโยชน์นะ คือเราสามารถที่จะสร้าง สารใหม่เข้ามา สร้างไอโซโทปใหม่ ใหม่ อย่างเช่น เอช สิบสาม อ่ะ อย่างเงี้ยเกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมาต้องใช้ปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์ในการที่จะสังเคราะห์ตรงนี้ขึ้นมา อันที่สองเราใช้สำหรับศึกษา ศึกษานิวเคลียส ใช่ป่ะ โอ้เราถึงต้องใช้ธาตุกัมมันตรังสีถึงจะศึกษาอะไรข้างในในนิวเคลียสได้นะครับ ข้อสามคือเราสามารถสร้างธาตุใหม่ขึ้นมาได้ อันเนี้ย ธาตุใหม่ ธาตุใหม่ไม่ใช่ไอโซโทปใหม่ นี่ ธาตุเดิมคือไฮโดรเจน แต่ธาตุเนี่ยนะครับเราสามารถสร้างธาตุใหม่ขึ้นมาได้เลยก็คือมีเลขมวลที่ใหญ่ขึ้นกว่าที่เราเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วเราพยายามจะยัดโปรตอนเข้าไปให้มันนะครับอันนี้คือธาตุใหม่อันนี้ไอโซโทปใหม่คนละอันกันนะครับแล้วก็ข้อสี่เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะให้พลังงานได้ ปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์สามารถให้พลังงานได้ โดยที่ delta M คูณกับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นี่แหละ delta M คูณกับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ไอปฏิกิริยาที่ให้พลังงานเนี่ยมันแบ่งออกเป็น สอง ปฏิกิริยา นะครับปฏิกิริยาให้พลังงานเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ปฏิกิริยา นี่คือปฏิกิริยาทางนิวเคลียร์นะนะครับ ที่เราอาจจะสร้างพลังงานขึ้นมาได้เนี่ยเราสามารถสร้างพลังงานขึ้นมาได้ หลายๆประเทศเนี่ยก็มีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ นี่ก็เกิดจากปฏิกิริยา ข้อที่สี่นี่แหละที่มันให้พลังงาน มันมีอยู่ สอง ปฏิกิริยา อันแรกคือ fission นะครับ อันที่สองคือ fusion fusion นะครับ fission อันเนี้ยคือคือมันแตกออก คือธาตุหนักนะครับ แตกออก อันนี้คือธาตุเบารวมกัน fuse เนี่ยพี่จะจำว่ามันคือการหลอมรวม fuse คือหลอมมันหลอมรวมกันนะครับ อันนี้คือรวมกัน อันนี้คือแตกออกนะครับ นี่คือต้องเป็นธาตุหนัก นี่เป็นธาตุเบามารวมกัน ธาตุหนักธาตุเบาคืออะไร ถ้าเกิดหนึ่งถึงยี่สิบห้า U อันนี้คือเบา ถ้าเกิด ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ U อันนี้คือกลางกลางปานกลาง ปานกลาง แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ U ขึ้นไปเนี่ยคือธาตุหนัก นะครับ อันนี้คือธาตุธาตุที่มันหนักเนาะ สองปฏิกิริยานี้จะให้พลังงานออกมานะครับ อย่างเช่น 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 ถ้าเกิดพี่มียูเรเนียม ยูเรเนียมเนี่ยเป็นธาตุอะไร ยูเรเนียมมันสอง สาม แปดอย่างเงี้ยถูกปะ ยูเรเนียมสอง สาม แปด ที่เราเคยเห็นกันนะ แต่ยูเรเนียมอันเนี้ยเป็นสมมุติเป็นแค่สอง สาม ห้า ไม่ใช่สมมุติสิ เป็นปฏิกิริยาจริง สอง สาม ห้า นี่เป็นธาตุหนักเนอะ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นฟิชชันแน่ๆเลยนะครับ อันเนี้ยเก้าสิบสอง เราเนี่ยอยู่ดีๆอันเนี้ยค่อนข้างจะเสถียร อยู่ดีๆมันไม่ได้แบบแตกตัวเหมือนสอง สาม แปด เราต้องใส่นิวตรอนเข้าไปให้มัน คือยิงมัน ด้วยนิวตรอน แล้วมันจะกลายมาเป็นแบเรียม ห้าสิบหก นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าสิบหก หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ่อ บวกด้วย เค อาร์ สามสิบหก เก้าสิบสอง อ้าว เกินแล้วนี่ แสดงว่านี่ไม่ใช่นะครับ กลายเป็นหนึ่งสี่หนึ่งนะ พี่อาจจะลายมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งสี่หนึ่ง เนาะ แล้วก็บวกด้วย นิวตรอนออกมาสามตัว แล้วก็ได้ energy ออกมา จะเห็นว่าเราต้องยิงอันเนี้ย ด้วยนิวตรอน แล้วเราก็ได้พลังงานตรงนี้ออกมา นี่คือปฏิกิริยา fission นะครับ แล้วเราได้อันนี้ออกมาด้วย ได้นิวตรอนออกมา นิวตรอนที่ออกมาจากปฏิกิริยานี้มันก็จะไปชนยูเรเนียมอะตอมอื่น แล้วมันก็เกิดอันนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เราเรียกการเกิดปฏิกิริยาต่อต่อต่อกันเนี่ยว่า chain reaction นะครับ chain reaction ซึ่งอันนี้มันควบคุมไม่ได้ ควบคุมได้ยากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรมันก็จะต่อไปเรื่อยๆเลย เราก็เลยต้องมีเตาปฏิกรณ์ปรมาณูเพื่อจะควบคุมไปตัวนี้นะครับ นี่คือต้องควบคุมในตอนนี้นะครับ เออ เนาะนะครับ อันเนี้ยพลังงานที่ออกมาเนี่ยนะครับ จะเท่ากับประมาณ สองร้อย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เกิดจากถ้าเกิดเราเอามวลของพวกเนี้ยมาบวกกัน มันจะมีมวลส่วนหนึ่งหายไป แล้วเปลี่ยนไปเป็นพลังงานเนาะ มันจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานตรงนี้นะครับ ส่วนกริยา fusion <coughs> fusion เนี่ย fusion เนี่ยเกิดจากการรวมกัน อย่างเช่นเอาไฮโดรเจนมาสี่ตัวนะครับ รวมกันไปเป็นฮีเลียม สอง สี่ แล้วก็ได้ตัวโพซิตรอนออกมาสองตัว แล้วก็ได้ energy นี่ นี่รวมกันไปเป็นอันนี้ อันนี้คือเกิดปฏิกิริยาเนี้ยบนดวงอาทิตย์ อันนี้เกิดบนดวงอาทิตย์ ไอ E อันเนี้ยจะออกมาประมาณ ยี่สิบหก เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ อันนี้จะออกมา ยี่สิบหก เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ โอเคเนอะนะครับ จุดหลักของช่วงนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนมวลใช่ไหมไปเป็นพลังงานได้นะครับ คือไอ delta M นะครับ delta M เนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ แล้ว delta M ตรงนี้มันก็ทำให้เกิดเป็นพลังงานยึดเหนี่ยวก็ได้ แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาด้วยก็ได้นะครับ โอเคเนอะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันครับอ่ะข้อนี้นะครับบอกบอกว่าจากข้อมูลต่อไปนี้แล้วก็ให้ตารางมาตารางหนึ่งเอ่อเป็นตารางของมวลของไฮโดรเจนฮีเลียมนิวตรอนแล้วก็โปรตอน ถามบอกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนของฮีเลียมเนี่ยในหน่วยเมกะอิเล็กตรอนโวลต์เป็นเท่าไหร่กำหนดให้มวล หนึ่ง ยู เทียบเท่ากับพลังงาน เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์โอเค เราจะต้องเอาอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วมาบวกกันนะครับ แล้วกลายมาเป็นตัวไอฮีเลียมเนี่ย เราจะใส่อะไรเข้าไปดีอะแล้วถ้าเกิดเราใส่ไฮโดรเจนเข้าไป อย่างนี้ใช่ไหมสองตัวก็ได้ แล้วก็บวกกับนิวตรอนสองตัว ก็ได้ฮีเลียมเหมือนกัน ถูกไหมครับ นี่เราดุลสมการเรียบร้อยแล้วนะครับใช่ไหมข้างล่างเนี่ยสองข้างบนเนี่ยก็สองบวกสองก็กลายเป็นสี่นะครับ แต่แต่แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้เนี่ย มันจะมี binding energy ของไฮโดรเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้มันมีมวลของอันนี้ มันมีมวลของอันนี้ แล้วก็มี binding energy ต้องบวกเข้าไปของไฮโดรเจนอยู่แล้ว งั้นมันก็เลยเขาไม่ได้บอก binding energy ของไฮโดรเจนมา เราก็เลยใช้อันนี้แล้วมันอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นโปรตอน โปรตอนนะหนึ่ง หนึ่งนะครับบวกกับนิวตรอน อย่างนี้เลย นะครับอันนี้มีสองตัวอันนี้ก็มีสองตัวกลายมาเป็น ฮีเลียม อย่างเงี้ยฝั่งนี้ไม่มี binding energy มันเป็นเนื้อเนื้อเนาะมวลของโปรตอนเนื้อเนื้อ ยังไม่ได้สูญเสียไปเพื่อเป็น binding energy ของไฮโดรเจน ยังไม่ได้สูญเสียเลยนะครับงั้นเราควรจะใช้อันนี้ เนาะอ่ะโอเคสอง สองคูณกับมวลของโปรตอนคือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง เออเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองเจ็ดหก เจ็ดสองเจ็ดหก บวกกับสองคูณกับมวลของนิวตรอนคือเอ่อ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกห้า จะเท่ากับ มวลของฮีเลียม คือ สี่จุดศูนย์ศูนย์สองหกศูนย์สี่ ใช่ไหม แล้วมวลอันนี้มันจะต้องน้อยกว่านี้แน่นอน มวลนี้ต้องน้อยกว่านี้แน่นอน บวกกับ binding energy ถูกไหมครับบวกกับ binding energy ถูกไหม ก็คือเราเอาอันนี้มันลบกันแล้ว delta M มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย มันกลายเป็น binding energy จริงๆถ้าเขียนจริงๆตรงนี้ต้องเป็น delta M ก่อน ต้องเป็น delta M ก่อนเพราะนี่มันเป็นมวลมวลมวลหมดเลยนะครับแต่ delta M เนี่ยกลายเป็น binding energy โอเค เราต้องคูณแล้วล่ะนะครับนี่กลายมาเป็นอะไรอ่ะ คูณสองนะนี่คือหก สอง สิบสองทดหนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ทดหนึ่งเป็นสิบห้าทดหนึ่ง สอง สอง สี่ทดหนึ่งเป็นห้า เจ็ด สอง สิบสี่ ศูนย์จุดสอง นี่ มาบวกอันนี้นะ คูณสองใส่ตรงนี้เลยนะสอง ห้า สิบ ศูนย์ทดหนึ่ง สอง หก สิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสามทดหนึ่ง สอง หก สิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสามทดหนึ่ง แปด สอง สิบหกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ศูนย์ สองจุด รวมกัน นะครับสอง แปด แปด หนึ่งทดไว้หนึ่ง สาม ศูนย์จุดสี่ นะครับ เอาอันนี้มาลบ นี่บวกกันนะเอาอันนี้มาลบนะ สี่จุด ศูนย์ศูนย์ สองหกศูนย์สี่ แปดเหลือเจ็ดนะครับใส่เจ็ดไว้เลยนี่เป็นสิบสองได้แปด สองเนอะสามเหลือสองนะครับกลายเป็นสิบเอ็ดได้เก้า ศูนย์จุดศูนย์ นี่ delta M อ่ะ มันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าสองเจ็ดแปด ถึกมากเลย นะครับ delta M เท่ากับเท่านี้ ดู choice นิดหนึ่งโห choice ติดกันมากเลย หกจุดแปด กับ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม กับ ยี่สิบแปดจุดสาม นี่ถ้าไม่คำนวณเป๊ะนี่อาจจะผิดได้ นะครับ เราจะได้ binding energy ออกมา เท่ากับ delta M คูณกับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าสองเจ็ดแปด คูณกับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ โอ้โห สองเก้าสองเจ็ดแปด นี่คูณหนึ่งเนาะ สามแปดยี่สิบสี่ ทดสอง สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด กลายเป็น ยี่สิบสาม ทดสอง สามสองหก เป็นแปด สามเก้ายี่สิบเจ็ด นะครับ ใส่เจ็ดทดสอง เนาะ สามสองหก เป็นแปด โอ้ เก้าแปดเจ็ดสิบสอง ทดเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสาม บวกเจ็ดเป็นเจ็ดสิบ ศูนย์ทดเจ็ดเหมือนกัน เก้าสอง สิบแปด ทดเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด กลายเป็นแปดสิบสามทดแปด เก้าสองสิบแปด บวกแปด กลายเป็นยี่สิบหก นะครับ นี่ได้แปด นี่ได้สี่ เอ้ย นี่ได้หนึ่ง เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด นะครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด ทดหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด ทดหนึ่ง เจ็ดบวกสองบวกหนึ่งเป็นสิบ บวกห้าเป็นสิบห้า ทดหนึ่ง แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ทดหนึ่งเป็นสิบสอง ทดหนึ่ง เจ็ด สอง อู้ ตรงนี้เหมือนกับคูณหนึ่งพันนะ หนึ่ง สอง สาม ได้ยี่สิบเก้ากว่า นี่เป็นยี่สิบเจ็ดกว่า นะครับ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ยังไม่จบนะ เรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย จริงๆแล้ว choice เนี่ยหลอกมา เขาถามบอกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออน เนาะ ต่อนิวคลีออน ข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็น หกจุดแปด ข้อสองมันเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ข้อสามมันเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็ข้อสี่เป็น ยี่สิบแปดจุดสาม นะครับ ไอ้สองอันเนี้ยใกล้เคียงกับอันนี้ ถ้าเกิดอันนี้ปุ๊บกาเลย ผิดเลย นี่เป็น binding energy เขาถาม binding energy ต่อนิวคลีออน นิวคลีออนของเราคือ สี่ นะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาร สี่ เข้าไปอันนี้ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เจ็ด ไม่ได้ละ ต้องเป็น สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ ตอบข้อ ข้อหนึ่งนะ ตอบข้อหนึ่ง สี่ หก ยี่สิบสี่ เหลือสาม ใช่ไหม สี่ แปด สามสิบสอง นี่ได้เลยนะครับ ตอบข้อหนึ่งนะ อู้คิดเลขอะเนอะนะครับ ต้องคิดนะ เพราะข้อนี้ถ้าไม่คิดเนี่ย มันน่าจะต้องผิดเลย เพราะว่าช้อยมันใกล้กันมากเลยนะครับ ตรงนี้ใกล้กันมากเลย ต้องยอม ต้องยอมนะน้อง ต้องถึกนิดนึงเพื่อคะแนน <laughs> โอเคเนอะนะครับ ข้อนี้บอกบอกว่าในปฏิกิริยา ฟิวชันอันนี้ฟิวชันบ้างนะฟิวชัน เอ่อ นี้นะครับ ถ้า y คือนิวตรอน x คืออะไร y คือนิวตรอนนะครับ x คืออะไร เราก็ให้ปฏิกิริยาหรือให้สมการของปฏิกิริยามาอันหนึ่ง ก็คือมี ดิวเทเรียมใช่ไหมครับ อันนี้เป็นดิวเทเรียมบวกกับ x แล้วกลายมาเป็นฮีเลียมหรืออันนี้ก็น่าจะเป็นอัลฟานะครับ อันนี้น่าจะเป็นอัลฟาบวกกับ y แล้วก็บวกด้วย สิบเจ็ดจุดหก เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ด้วยนะครับ โอเค เขาบอกบอกว่านี่มีสมการอย่างนี้ H สอง หนึ่ง บวกกับ x นะครับ บวกกับ x ซึ่งไม่รู้คืออะไร กลายมาเป็น น่าจะเป็นอัลฟานะ บวกกับ y y เนี่ยเขาบอกมาเลยว่าถ้ามันคือนิวตรอน นิวตรอน ศูนย์ หนึ่ง อย่างนี้ถูกไหมนิวตรอนคือ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็บวก energy สิบเจ็ดจุดหก เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เนาะ โอเค แค่ดุลสมการเอง เนาะนี่มีหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้มันมีสองไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องเป็นหนึ่ง ข้างบนตรงนี้มีห้า ใช่ไหมตรงนี้มีห้าตรงนี้มีสองไปแล้ว ตรงนี้ต้องเป็นสาม นั้น x คืออะไรครับ x มันคืออะไรก็ไม่รู้ที่มี เลข อะตอมเท่ากับหนึ่งเลขมวลเท่ากับสามอ่ะมันคือมันคือไฮโดรเจนที่มีมวลเท่ากับสามคือทริเตียมนะครับทริเตียมตอบข้อตอบข้อสามนะตอบข้อสามนะครับ อู้ยากไหม ข้อนี้นี่ไม่ยากเลยเนาะการดุลสมการแค่นี้เนี่ย เราไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับเพราะว่าพลังงานที่มันออกมาเกิดจากส่วนพอกมวลที่มันน้อยมากเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาคิดในสมการเนาะโอเคเนาะ